ร้านอาหารตามสั่งลูกค้าโอนจ่ายเงินแบบนี้จะรอดจากสรรพากรไหมคะ คือถ้าเรื่องของธุรกรรมทางการเงินนะคะ ถ้ามันถึงเกณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นถึงเกณฑ์ สามพัน ครั้งที่รับโอนเข้ามาในธนาคารใดธนาคารหนึ่ง โดยไม่ดูจำนวนเงินแบบนี้ก็ถูกนำส่ง หรือถ้าไม่ถึง สามพัน ครั้งก็ต้องมาดูว่ายอดอะค่ะ มันถึง สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปหรือเปล่า สมมุติว่าวันนี้เรารับเงินผ่านธนาคาร A ใช่ไหมคะ พอทั้งปีของธนาคาร A ที่ลูกค้าโอนจ่ายเงินค่าร้านอาหารเข้ามาค่าอาหารเข้ามาอย่างเงี้ย สัก ห้าร้อย ครั้งยอดเงินสัก สองล้านห้าแบบนี้ค่ะ ก็เกินเกณฑ์ก็จะต้องถูกนำส่งสรรพากรในเดือนมีนาของปีถัดไป แต่ถ้าถึงไม่ถึงเกณฑ์คืออาจจะไม่ได้ถึง สี่ร้อย ครั้งและไม่ได้ถึง สอง ล้านบาทแบบนี้ก็รอดใช่ไหมคะ แต่รอดจากการถูกนำส่ง แต่เรื่องของภาษีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องแยกประเด็นกันนะคะ เพราะว่าร้านอาหารเองอะค่ะ มันไม่ได้รับสิทธิ์ยกเว้นเรื่องของภาษี ถ้าสมมติว่ารายรับทั้งปีที่รับเข้ามาจากการค้าขายอาหารของเรา หักค่าใช้จ่าย หักค่าลดหย่อนแล้วเนี่ย มันไม่ถึงแสนห้าแบบเนี้ย เราได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีนะคะ แต่ถ้าสมมติร้านอาหารมีรับรายได้ถึง หกหมื่น บาทขึ้นไปอะค่ะ คุณต้องยื่นแบบแสดงรายการเพื่อเสียภาษี แต่ถ้าไม่ถึงแสนห้าคุณยื่นไป คุณก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษี แต่ถ้าสมมติว่ารายได้ที่รับทั้งปีของเราอย่างเงี้ยค่ะ มันเกินแสนห้าก็ต้องมาดูว่าเกินแสนห้ามาที่เท่าไหร่ สมมุติว่าถ้ารายรับทั้งปีหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนของเราแล้วเนี่ย ได้มาสัก สามแสน แบบเนี้ยคุณจะเสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าโอเคทั้งปีละหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละคุณรับมา ห้าแสน คุณเสียภาษีอะค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าโอเครับมาละหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนละเข้ามาที่ เจ็ดแสนห้า อย่างเงี้ยคุณก็เสียภาษี หกหมื่นห้าพัน ก็ต้องมาดูว่าค่ะเวลารายรับของคุณทั้งปีเนี่ยพอมาหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วอะเหลือเท่าไหร่ตรงนั้นนะคะ ก็ต้องเอามาคำนวณภาษีเพื่อเสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากร โดยกิจการร้านอาหารนะคะ ถือเป็นรายได้ตาม สี่สิบ วงเล็บแปด คุณก็ต้องต้องมีการยื่นนะคะ ยื่นกลางปีนะคะ ที่เรียกว่า หก เดือนแรกของคุณอะยื่นภงดเก้าสี่ แล้วพอตอนสิ้นปีก็คือรายได้ทั้งปีของคุณมายื่นอีกทีนึงเป็นภงดเก้าศูนย์ ถ้าตอนยื่นกลางปีของคุณสมมติคุณจ่ายภาษีไปที่ ห้าพัน พอตอนปลายปีปรากฏว่าคุณมีภาษีที่ต้องเสียอยู่ที่ เจ็ดพัน คุณก็เอา ห้าพัน มาหักออกก็จ่ายเพิ่มอีก สองพัน แต่ถ้าสมมติว่าทั้งปีของเราอย่างที่บอกค่ะ หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วไม่ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น แบบนี้ค่ะ คุณก็ได้รับสิทธิ์ยกเว้นภาษีกับทางกรมสรรพากร คุณต้องแยกประเด็นนะคะ วันนี้อาจารย์เคาะให้คุณต้องแยกประเด็นนะคะ ข้อมูลที่ส่งถูกส่งธุรกรรมทางการเงินกับเรื่องของภาษีอะค่ะ ที่ต้องจ่ายสรรพากรออกไปนะคะ จะช่วยคุณนะคะ ให้ปลอดภัยจากสรรพากรได้ค่ะ